เรียกได้ว่าเพลงก็เพราะนะคะท่ารำก็สวยนะและนะคะในวันจริงก็ร่วมนะคะในการ
เป็นทางการในการจัดงานประเพณีในครั้งนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะ และก็รวมไปถึงนะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะทางด้านโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดด้วยนะคะที่วันนี้ได้มาออกบูธนะคะนำโครงการดีๆ SBMLD มาร่วมในการแถลงข่าวแล้วก็รวมไปถึงนะคะทางด้านวิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ดนะคะก็ได้มาร่วมออกบูธนะคะมาสาธิตการทำกระทงจากส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดท่านมังกรยนต์
ขณะนี้นะครับทางรัฐบาล ก็ได้มีนโยบาย เรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวและประชาชนนะครับ แล้วก็ การท่องเที่ยวเนี่ยถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ โดยรัฐบาลขณะนี้ก็มีนโยบายหลายหลายเรื่องนะครับ เช่น จ่ายคนละครึ่งนะฮะซึ่งตรงนี้ก็เป็นนโยบายหนึ่งที่ว่า
ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ แล้วก็ผู้ที่มาร่วมรับฟังการแถลงข่าวในการจัดงานสมน้ำคืนเพ็งเส็งประทีปของจังหวัดเรียด ปีนี้เป็นปีที่ 22 แล้วนะครับ ก็เรียนว่างานประเพณีเนี่ยจังหวัดเรศเราได้ให้ความสำคัญ แล้วก็ส่งเสริมประเพณีมาโดยตลอด ฮีต12 คอง 14 นี่ผมเชื่อว่าในประเทศไทยมีจังหวัดเรศนะครับที่จัดงานประเพณีเนี่ยบ่อยครั้งแล้วก็ถี่มากแทบทุกเดือนจะว่าได้จะเล็กจะใหญ่ก็ว่าไป งานที่สำคัญสำคัญที่เป็นไฮไลท์ของเรานี่มากมายนะฮะแล้วก็งานส่วน3งานที่ทางจังหวัดได้สนับสนุนให้ความสำคัญเป็นพิเศษ ก็คือเรื่องของงานประเพณีบุญพเวทนะครับบุญเดือน4นะครับแล้วก็ในเรื่องของกิจกรรมการส่งเสริมวันข้าวหอมมะลิโลกนะซึ่งก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดเรศจังหวัดก็ให้การสนับสนุนแล้วก็อีกงานหนึ่งครับก็สีสันแห่งทางน้ำ คืองานประเพณีเดือน 12นะขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ก็คือลอยกระทง ก็กราบเรียนว่าเป็นความโชคดีและความตั้งใจของจังหวัดเรศนะครับแล้วก็งานประเพณีสมน้ำคืนเพ็งสิงห์ประทีปเนี่ย ถือได้ว่าเป็นประเพณีอีกหนึ่งที่เป็นหน้าเป็นตานะครับแล้วก็เป็นที่ภาคภูมิใจของคนเรศของชาวเรศที่ร่วมกันสรรสร้างงานประเพณีอย่างต่อเนื่องยาวนาน ก่อนที่จะมีชื่องานสมน้ำคืนเพ็งเสงประทีปเนี่ยประเพณีวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12เนี่ยคนไทยเนี่ยทั่วทั้งประเทศทั้งแผ่นดินจัดงานลอยกระทงหมดเพราะเป็นความสุขเป็นความเชื่อว่าเป็นการลอยเคราะห์ลอยโศกลอยเศร้านะครับเพื่อให้มันหลุดลอยออกไป แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นความเชื่อว่าเป็นการขอขมาพระแม่คงคานะครับในการที่เราได้ใช้น้ำมาตลอดทั้งปีทั้งอุปโภคบริโภคเราอาจจะทำให้น้ำเนี่ยเน่าเสียเสียหายนะครับก็เป็นการขอขมาพระแม่คงคานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นร้อยเอ็ดเราเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งทุกท้องถิ่นเทศบาลก็จัดงานประเพณีลอยกระทงมาตั้งแต่ก่อนแต่เราไม่ได้มาประยุกต์แล้วมาเพิ่มเติมเพื่อให้งานระดับจังหวัดกลายเป็นระดับประเทศนะครับจากงานท้องถิ่นกลายเป็นงานภูมิภาคแล้วก็งานประเทศ ก็ภายใต้การสนับสนุนจังหวัด เราเริ่มเปลี่ยนชื่องานจากลอยกระทงธรรมดามาเป็นงานสมมาน้ำคืนเพ็งเสงประทีปครั้งแรกเลย ก็คือปี 2542 ปี 42 ทำไมต้องเป็นปี 42 ครับก็เพราะว่าบึงพลานชัยแห่งนี้ได้มีการปรับปรุงมีการพัฒนามาเป็นภาพปัจจุบันนี้ ใช้เวลา 2 ปี ก่อสร้างเสร็จเมื่อปี 42 แล้วปี 42 เนี่ยเป็นปีที่เป็นมหามงคลของคนไทยอีกก็คือเป็นปีพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เป็นความเป็นมงคลลงตัวบึงพลานชัยก็เสร็จนะครับ ก็เลยเปลี่ยนชื่องานจากลอยกระทงมาเป็นงานสมมาน้ำคืนเพ็งเสงประทีป ชื่องานนี้กว่าจะกำหนดกันได้ประชุมกัน3 วัน 3 คืน ว่าเราจะเปลี่ยนชื่อจากลอยกระทงเป็นสมมาน้ำคืนเพ็งเสงประทีปจะทำยังไงเป้าหมายเราต้องการให้เป็นชื่อของการแสดงออกของประเพณีงานลอยกระทงแบบคนอีสาน จะเห็นว่าภาคอื่นก็ใช้ชื่อเผาเทียนเล่นไฟนะไหมยี่เป็งเอยลอยกระทงสายเอยชื่อต่างๆที่มีความหลากหลายตามท้องถิ่น วันร้อยเอ็ดเราก็จะเปลี่ยนชื่อจากลอยกระทงมาเป็นชื่อเฉพาะของเราก็เลยได้มาชื่อว่าสมมาน้ำคืนเพ็งเสงประทีปอย่างที่ท่านผู้ว่าได้กรุณาให้รายละเอียดไปเบื้องต้นแล้วนะครับว่าสมมาภาษาอีสานว่าสมมา สมมาคือขอขมาไปขอขมาพระแม่คงคานะ คืนเพ็งก็คือเดือนเพ็ญนะ15 ค่ำเดือน 12ใช่ไหมเสงแข่งขันประกวดประทีปกระทงครบถ้วนเลยในวิถีชีวิตในชื่อของงานบ่งบอกอีสานหมดนะครับเราก็เริ่มมาตั้งแต่ปี 2542 เป็นครั้งแรกที่เปลี่ยนชื่อจากลอยกระทงไปเป็นสมน้ำ แล้วก็เป็นพิเศษโชคดีเป็นมหามงคลอย่างที่ผมเรียนแล้วจังหวัดเนี่ยก็จึงได้ทำหนังสือขอพระราชทานพระประทีปส่วนพระองค์ไป เพื่อที่จะเป็นสิริมงคลเป็นการที่จะให้พี่น้องประชาชนได้ร่วมลอยกระทงกับพระองค์ท่าน นะก็ทำหนังสือขอพระราชทานไปก็ปรากฏว่าเป็นเรื่องน่ามหัศจรรย์ในปีแรกเลยครับ ท่านก็พระราชทานมาทั้ง5พระองค์ นะครับเนื่องจากที่จังหวัดขอพระราชทานไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแต่ได้รับพระราชทานมาทั้ง5องค์เพราะเป็นปีมหามงคล ทุกพระองค์ก็เลยร่วมทำ ถวาย พระราชทานพระกระทงมาทั้งหมด5พระประทีปด้วยกัน ก็ถือเป็นปีมงคลมากก็ได้ต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2542 จนมาถึงวันนี้นี่ก็คือเป็นมหามงคลแล้วก็เป็นความโชคดีของพี่น้องที่จะมาร่วมงานลอยกระทงที่ร้อยเอ็ดหรือสมมาน้ำคืนเพ็งเสียงประทีปเนี่ยนอกจากท่านจะได้มาร่วมรักษาประเพณีมารักษาขนบธรรมเนียมที่ดีงามเป็นสังคมครอบครัวชุมชนมีส่วนร่วมเกิดความรักความสามัคคีกันมีความสนุกสนาน ก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาร่วมลอยพระประทีปกับพระองค์ท่านอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้คือความเป็นพิเศษของงานของร้อยเอ็ดเรานะครับ สำหรับสถานที่ในการจัดงานก็ถือว่ามีที่เดียวที่มีความสวยงามเหมาะสมกับงานประเพณีลอยกระทงเพราะมีน้ำเต็มตลิ่งน้ำบึงเราเนี่ยเหมือนสั่งได้เลยนะครับจะเพิ่มจะลดได้นะเป็นน้ำบึงขังเพราะจนจวนวันเนี่ยน้ำจะขึ้นมาผู้ที่มาร่วมลอยกระทงเนี่ยสะดวกไม่ต้องไปก้มหัวทิ่มบึงนะเหมือนหลายแห่งที่ทำท่ากระทงพังบ้างคนตกน้ำบ้างไม่สะดวกไม่ปลอดภัยที่เนี่ยมีพื้นที่ให้ร่วมลอยกระทงได้ทั้งหมด 4,500 ตารางเมตรเพราะในรอบนอกเนี่ย 1,500 เมตรขนาดความกว้าง 3 เมตรมีความมั่นคงแข็งแรงและสามารถลงได้ทุกท่าเลยนะครับอันนี้ก็คือความเป็นพิเศษของการมีสถานที่ที่เหมาะสมและอยู่ใจกลางเมืองร้อยเอ็ด อยู่ในสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์เป็นทำเลทองมากเพราะฉะนั้นในสถานที่ในความหมายในความสอดคล้องทุกอย่างเหมาะสม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จึงได้คัดเลือกครับว่าจังหวัดไหนที่จัดงานประเพณีสีสันแห่งทางน้ำหรืองานประเพณีขึ้น15ค่ำเดือน12ที่มีความเหมาะสมที่จะนำเสนอเชิญชวนชาวต่างประเทศและเป็นหน้าเป็นตาประเทศไทยในเทศกาลงานน้ำประเพณีสีสันแห่งน้ำเนี่ยก็เลือกอีสานนี่เลือกจังหวัดร้อยเอ็ดแห่งเดียวเท่านั้นครับ อันนี้ก็เป็นความภูมิใจที่เราได้ช่วยกันพัฒนาจนทำให้ททท.เนี่ยได้มาสนับสนุนส่งเสริมต่อยอดว่าถ้าเป็นอีสานเนี่ยอยากจะมาสัมผัสการลอยกระทงแบบอีสานต้องมาที่ร้อยเอ็ดเท่านั้นอย่างนี้เป็นต้นถ้าภาคเหนือก็ไปที่เชียงใหม่สุโขทัยภาคใต้ก็ว่ากันไปภาคกลางก็มีสมุทรสงครามลอยกระทงสายแม่ตากก็ลอยกระทงสายอย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้นะครับก็เราก็ถือว่าเป็นความโดดเด่นที่พวกเราชาวเลดมีความภาคภูมิใจวันประเพณีขึ้น15ค่ำเดือน12สมนามคืนเพ็งเสียงประทีปเนี่ยจึงเป็นความตั้งใจของชาวเลดนะครับแล้วก็มีความภาคภูมิใจสำหรับกิจกรรมในปีนี้ก็พิเศษเพิ่มเติมนอกจากจะมีบรรยากาศต่างๆแล้วเนี่ย เรามีพิเศษคือสถานที่จะมีแลนด์มาร์คใหม่คือหอชมเมืองร้อยเอ็ดทาวเวอร์หอสูงชมเมืองวันนั้นทางคณะกรรมการสวนก็จะมีการประดับประดาไฟของหอโหวตให้ผู้ที่มาร่วมงานเนี่ยได้ถ่ายภาพสวยงามมาร่วมลอยกระทงที่บึงพลานชัยด้วยนะครับกิจกรรม2วันครับก็คือวันที่30ตุลาคมนี้กับวันที่31ตุลาคม กิจกรรม2วันประกอบไปด้วยอะไรครับวันที่30ก็จะมีกิจกรรมในการส่งเสริมให้กับนักเรียนเนี่ยผู้ปกครองนักเรียนประชาชนทั่วไปชุมชน มารำวงสมมาน้ำมีการประกวดรำวงสมมาน้ำลอยกระทงกับรำวงนี่ของคู่กันคนต่างประเทศที่ถ้าบอกว่าลอยกระทงลอยกระทงประเทศไทยต้องรำวงด้วยเพราะมันจะมีเพลงรำวงวันลอยกระทงนะต่างชาติเขาก็รู้จักอย่างท่านผู้อำนวยการททท.นี่ท่านเคยไปทำงานอยู่ที่ ลอสแองเจลิสใช่ไหมครับ LA ทีนี้มาแล้ว LA ร้อยเอ็ดเลยก็จะเห็นว่าต่างชาติเขาก็รู้จักประเพณีลอยกระทงแล้วก็รำวงเหมือนกัน จังหวัดร้อยเอ็ดของเราก็จึงได้พัฒนาท่ารำเฉพาะอีกโดยวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดก็มีท่ารำวงสมน้ำเฉพาะของร้อยเอ็ดเมื่อสักครู่ที่นักเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดสะทองได้มานำเสนอเนี่ยก็เป็นท่ารำที่สวยงาม ในวันนั้นวันที่30นะก็จะมีการรำวงสมน้ำเต็มทั้งหมด 5,000 คู่ด้วยกันหน้าลานเวทีเนี่ยนะครับ นอกจากจะมีการประกวดของนักเรียนประชาชนชุมชนนะครับทั่วไปแล้วเนี่ย อีกส่วนหนึ่งก็จะมีเรื่องของการประกวดการทำอนุรักษ์กระทงธรรมชาตินะประกวดกระทงเล็ก ซึ่งก็จะเป็นการส่งเสริมรักษาศิลปะ วิธีการประดิษฐ์ประดอยกระทงธรรมชาติซึ่งจะมีการประกวดกันนะครับและก็ที่สำคัญคือส่งเสริมให้เยาวชนมีส่วนร่วมในงานประเพณีนี้ก็คือการประกวดธิดาสาเกตนครนะซึ่งก็จะมีสาวงามของลูกหลานชาวร้อยเอ็ดก็จะมาร่วมกิจกรรมนี้เพื่อจะได้มีการแสดงออกถึงบทบาทงานประเพณีและเวทีการประกวดธิดาสาเกตนครของร้อยเอ็ดเรานี่กลายเป็น เวทีเบื้องต้นที่นำไปสู่เป็นการประกวดระดับประเทศและระดับโลกซึ่งสาวงามธิดาสาเกตของร้อยเอ็ดหลายรุ่นแล้วที่ผ่านเวทีนี้แล้วได้ประสบการณ์ก็ไปประกวดระดับประเทศและก็ระดับโลกต่อไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเวทีการประกวดของการประกวดธิดาสาเกตนครด้วยนะครับก็มีการรำวง สมมาน้ำถึง 5,000 คู่และที่สำคัญในคืนแรกเนี่ยก็จะมีการแสดงแสงสีเสียงตำนาน ของ งานประเพณีสมมาน้ำคืนเพ็งสิงห์ประทีปเฉลิมพระเกียรติซึ่งก็จะมีการแสดงแสงสีเสียงที่ตื่นตาตื่นใจโดยใช้การแสดงสดภายใต้บริเวณบึงพลานชัยนี่เลยนะครับซึ่งก็จะแสดง2วันด้วยกันคือวันที่30และวันที่31นี่คือกิจกรรมของวันที่30นะครับ และอีกส่วนหนึ่งของวันที่30ที่ลืมไปก็คือการอัญเชิญ พระประทีปพระราชทาน ที่จะไปรับจากสำนักพระราชวังแล้วก็ แห่รอบเมืองเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ชมความสวยงามความเป็นสิริมงคลของพระประทีปพระราชทานที่พระราชทานมาร่วมลอยที่บึงพลาญชัยของเรานะครับก็จะร่วมแห่ไปรอบเมืองแล้วก็จะไปประดิษฐานรอไว้อยู่ที่ศาลากลางจังหวัดนะครับในวันงานวันที่31ก็จะมีอัญเชิญมารอยที่ในบึงพลาญชัยนะครับส่วนกิจกรรมในวันที่31ก็เป็นวันสำคัญนะวันพิธีในช่วงเช้าก็จะมีการเคารพสักการะบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานที่ต่างๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดร้อยเอ็ดก็จะมีการไปขอขมาบวงสรวงขอพรนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลในการจัดงานและก็เป็นการระลึกถึงพระคุณของผู้มีพระคุณต่อบ้านต่อเมืองอย่างเช่น เจ้าเมืองร้อยเอ็ด ท้าวทนอย่างนี้เป็นต้นนะครับหลังจากนั้นเสร็จก็จะมีพิธีการเตรียมการ ขบวนแห่ในช่วงเย็น ปีนี้ทางจังหวัดก็ได้รับเกียรตินะครับท่านผู้ว่าก็กรุณาเดินทางไปเรียนเชิญพระท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คือท่านประภัสร์โพธสุทนให้มาเป็นประธานในงานสมน้ำคืนเพ็งสิงห์ที่ปีนี้ซึ่งท่านก็รับเรียนเชิญแล้วก็จะได้มาร่วมเป็นเกียรติในปีนี้ด้วยซึ่งท่านประธานก็จะมาถึงบริเวณงานประมาณ 18 นาฬิกาตรงนะครับซึ่งก่อนหน้าจะถึงเวลา 18 นาฬิกาเนี่ยเราก็จะมีขบวนอัญเชิญพระประทีปเข้าสู่บริเวณงานนะครับก็จะแห่มาจากศาลากลางนะครับและในขบวนแห่ก็จะเป็นการแสดงแบบแสงสีเสียงและก็มีตำนานของเมืองเหล็ดเนื่องจากจะมีขบวนแห่ถึง 11 หัวเมืองด้วยกันซึ่งเป็นเมืองร่วมสมัยตำนานเมืองร้อยเอ็ด เมืองใหญ่ก็คือเมืองสาเกตนครก็จะมีทั้งหมด 12 ขบวนแห่ด้วยกันนะครับและก็อีกหนึ่งขบวนก็คือขบวนเฉลิมพระเกียรติซึ่งก็จะมีส่วนราชการทุกอำเภอ ทุกส่วนองค์กรท้องถิ่นพี่น้องประชาชนจะมีส่วนร่วมในขบวนแห่อันยิ่งใหญ่เพื่อที่จะเข้ามาร่วมลอยกระทงในเมืองสาเกตนครที่บึงพลาญชัยเป็นการเล่าขานตำนานเมืองร้อยเอ็ดไปด้วยนะครับซึ่งก็จะมีความสวยงามเป็นความยิ่งใหญ่นะหลังจากพิธี ขบวนแห่ต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเข้าสู่พิธีอัญเชิญพระประทีปร่วมลอยที่บึงพลาญชัยนะครับก็จะเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็จะทำให้พวกเราทุกคนมีความสุขอย่างครบถ้วนหลังจากที่ ทำพิธีลอยพระประทีปร่วมลอยกระทงเรียบร้อยแล้วก็จะมีในเรื่องของการแสดงแสงสีเสียง รอบสุดท้ายรอบพิเศษก็คือในวันที่31 ตุลาคมนะก็จะมีหลังจากนั้นก็จะมีนักร้องนักแสดงศิลปิน เหล่าดาราต่างๆก็จะมาร่วม แสดงทั้ง2คืนนะครับคือคืน30และ31ที่บริเวณลานสาเกตนครนะก็ถือได้ว่าการจัดงานประเพณีสมน้ำคืนเพ็งเสียงประทีปของเราเนี่ย ได้มีความยิ่งใหญ่ความสวยงามและเป็นตำนานของภาคอีสานไปแล้วเราเหมือนกับเป็นตัวแทนประเพณีลอยกระทงของคนอีสานทั้ง20จังหวัดต้องอีสานต้องมาที่ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดจัดงานลอยกระทงที่ยิ่งใหญ่และเป็นชื่องานอีสานลอยกระทงแบบอีสาน และก็เหนืออื่นใด กระทงของเราไม่ใช่กระทงธรรมดาเป็นกระทงที่บ่งบอกถึงแหล่งผลิตข้าวชั้นดีของโลกคือกระทงข้าวหอมมะลินะท่านก็จะเห็นจะมีรวงข้าวที่มาประดับประดานี้นะครับก็บ่งบอกถึงความสำคัญของจังหวัดร้อยเอ็ด และก็พิเศษอีกเป็นนวัตกรรมที่ทางนักศึกษาทางวิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ดซึ่งรับเป็นหน่วยในการที่จะทำกระทงพิเศษให้กับแขกผู้ใหญ่ในร่วมลอยในบึงพลาญชัยปีนี้ได้ดัดแปลงในการจัดทำกระทงขนาดเล็กนะครับกระทงของสำหรับผู้ใหญ่ที่จะลอยในบึงพลาญชัยใช้แป้งข้าวหอมมะลิ นะมาทำเป็นกีบดอกบัวกีบบัวในกระทง ซึ่งถ้าลอยแล้วเนี่ยปลาสามารถทานได้เลยนะก็เป็นวัสดุจากผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิของร้อยเอ็ดเราก็ถือได้ว่าครบถ้วนทั้งความคิดทั้งประเพณีวัฒนธรรมความร่วมไม้ร่วมมือสัญลักษณ์ของอีสานเราในงานประเพณีสมณะ นะครับแล้วก็นวัตกรรมต่างๆที่ช่วยกันคิดต่อยอดเพื่อที่จะคงอนุรักษ์ที่ดีงามให้กับลูกหลานของพวกเราได้สืบทอดต่อไปนะครับก็ขอเรียนว่า งานประเพณีนี้คนร้อยเอ็ดมีความภาคภูมิใจแล้วอยากต้อนรับท่านผู้มาเยือนรับรองว่าท่านจะมีความสุขจากรอยยิ้มแล้วก็ท่านนายกมังกรก็บอกว่าใจดีแล้วหน้าตาดีด้วยนะก็ทั้งสวยทั้งหล่อนะครับพร้อมที่จะดูแลนักท่องเที่ยวอย่างดีอย่างอบอุ่นนะครับแล้วทุกปีก็ได้รับความกรุณาจากทางหน่วยความมั่นคงตำรวจและทหารก็มาดูแลความปลอดภัยนะครับ